มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีตุล ไพ่ใบแรกที่จับได้แม่นาคพระโขนง ใบ ที่สอง พระ เทวทัต ใบ ที่สาม วัด เล่งเนยยี่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีตุลสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับปีใหม่ไปแล้วคุณผู้ชมไปทำบุญยังผมไปไหว้พระเขี้ยวแก้วมาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีนะฮะในตรงบริเวณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถือโอกาสมีโอกาสไปวัดสแกนะฮะไปไหว้หลวงปู่ดูพรหมปัญโยได้ทำบุญที่นั่นผมนำบุญตรงนี้นะครับมาให้นะครับแก่ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทำงานขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ว่าจะรับราชการนะครับบริษัทห้างร้านหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆรวมกระทั่งเจ้าของกิจการต่างๆด้วยนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังทั้งปีเลยครับ เอาละฮะคุณผู้ชมไพ่ใบแรกแม่นาคพระโขนง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับแล้วนี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะไพ่แม่นาคออกเยอะมากนะรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นราศีกันแล้วก็ก่อนอีกสัก สองสาม ราศีไพ่แม่นาคก็ออกเยอะนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมไพ่ไพ่ปกติไพ่แม่นาคเนี่ยในรอบที่เราดูดวงเนี่ยประจำราศีทั้งสิบสองราศีเนี่ยไพ่แม่นาคจะออกแค่ครั้งเดียวหรือบางเดือนไม่ออกเลยครั้งนี้ไพ่แม่นาคออกเยอะมากนะครับคุณผู้ชมไปขอพรนะฮะกับแม่นาคพระโขนงสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดมหาบุตรไปให้ได้นะครับใครอยู่ใกล้ใครสะดวกเดินทางนะคะเอาบุญไปฝากแม่นาคก่อนบอกแม่นาคจ้ะหนูแดงจ้ะวันนี้นะอีฉันเนี่ยนะไปทำบุญนะวัดมหาบุตรทำบุญโลงศพทำบุญนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป อีฉันเนี่ยเอาบุญมาให้แม่นาคนะจ๊ะ แม่นาคฉันขายของเนี่ยขอให้ขายของดี นะขอให้มีเงินมีทองนะขอบารมีแม่นาคปกปักรักษาคุ้มครองอีฉันและครอบครัว ให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนเมตตาให้มีแต่คนเคารพให้มีแต่คนยกย่องสรรเสริญ คุณผู้ชมไปให้ได้นะครับ ไพ่แม่นาคพระโขนงเหมือนไพ่วิญญาณนะครับที่มีความซื่อสัตย์กับพ่อมากหรือกับสามีมากนะฮะด้วยอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่เราได้ยินเรื่องเล่าเนี่ยผมจำได้ตอนเด็กๆสมัยนั้นคุณพ่อผมอยู่ราชบุรี พ่อผมเป็นเด็ก แล้วเขาบอกว่ามันมี หนังมาฉาย แม่นาคใครอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ฟังสนุกเลยนะฮะตอนนี้เพราะว่าทุกคนจะเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่ามีภาพยนตร์แม่นาคสมัยก่อนตอนที่คุณพ่อคุณแม่พวกเราอะ ตอนนี้ถ้าถ้าใครอายุเจ็ดสิบแล้วมีโอกาสได้ไปดูหนัง กลางแปลงที่วัดเนี่ย แล้วเวลาตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหจะกลับบ้านหรือจะพายเรือกลับนี่น่ากลัวมากพ่อผมเล่าให้ฟังไปดูสองวันวันแรกเดินไปโอ้โหวิ่งกลับบ้านแหมบันเทิงเลย <laughs> บอกพ่อว่าโอ้โหกูวิ่งก็หอบเลยวันที่สองไม่วิ่งแล้วจะไปดูอีกเขามีเจ็ดวันฉายแม่นาคเจ็ดวันเลยคนนี่เต็มวัดเลย ที่ราชบุรี วันที่สองพายเรือพ่อผมเล่าให้ฟังว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมในขณะที่พายเรือกลับมาบ้านเนี่ย ไม่มีใครคุยกันเลยนะในเรือค่อยๆพาย <laughs> ค่อยๆพายคือสมัยก่อนเขาไม่ได้มีไม่ได้มีช่องโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะเขาไม่ได้มีแบบ YouTube เหมือนที่เราได้ดูกันถึงทุกวันนี้นะฮะนะครับเขาก็จะมีโรงมหรสพอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่แหละครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมฟังให้ดี ผมเชื่อเหลือเกินครับในขณะที่แม่นาคเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่ผมว่าท่านเป็นเป็นเป็นคนที่ทำบุญเยอะนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าย่านวัดมหาบุตรเนี่ย คนก็ยังสักการะบูชาอยู่จนถึงปัจจุบัน แล้วครั้งนี้ไพ่รัตนะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลเป็นไพ่แม่นาคพระโขนง คุณผู้ชมอย่าพลาด ใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงเดี๋ยวเราไปพบกันที่นั่นนะครับไพ่ใบที่สองพระ เทวทัต ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีตุลจงระวังเรื่องคำพูดสักนิดหนึ่งถ้าไพ่ใบแรกเป็นแม่นาคพระโขนงไพ่ใบที่สองเป็นพระเทวทัตระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกับสามีหรือภรรยาเป็นอันดับแรกฉะนั้นตอนนี้ใครฟังคลิปผมอยู่กำลังจะ ไปหย่ากันกำลังจะเลิกกัน หันหน้าคุยกันให้ดีนะคุณผู้ชมนะ อย่าทะเลาะกันเด็ดขาดนึกถึงวันแรกๆที่เรามีความสุขนึกถึงวันแรกๆที่เราฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน ปฏิบัติตนให้ดีรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ สวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตระหนี่และนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ คุณผู้ชมบริบูรณ์ให้ได้ตามที่ผมบอก เดี๋ยวเงินทองมันตามมาเองเดี๋ยวความสุขความเจริญมันตามมาเองทำให้ได้ตามที่ผมบอกเพราะว่าไพ่พระเทวทัตถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีที่สุดในสำรับของไพ่รัตนะแต่การที่ไพ่รัตนะ มาเตือนชาวราศีตุลให้มองว่าเอออันนี้แหละเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยๆก็มีคนเตือนเรา ฉะนั้นคุณผู้ชมครับทั้งสามีและภรรยาเราผิดใจกันเราให้อภัยกันค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าให้มีเรื่องมีคดีความประการที่สองนะครับ ใครนะครับชาวราศีตุลเดือนกุมภานี้เป็นราศีแห่งการขึ้นโลงขึ้นศาลคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับปณีประนอมใครมีหนี้มีสินก็ทยอยใช้บอกเขาครับไม่ใช่ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอันนี้ไม่ดีเพราะว่าอะไรเวลาคุณผู้ชมติดหนี้เขาแล้วคุณผู้ชมจะทำมาหากินผมบอกให้เลยนะมันทำไม่ขึ้นนะ อันนี้เรื่องจริงนะ เราจะมีไม่มีก็แล้วแต่อย่างน้อยโทรหาเขาสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมโทรหาสักนิดหนึ่งว่าเออเดี๋ยวพี่ขอผ่อนผันหน่อยไอเดือนละพันเดือนละพันห้าพี่ไม่ไหวว่ะพี่ขอเดือนละสามร้อยเดือนละห้าร้อยช่วงนี้สักสี่ห้าเดือนไปก่อนได้ไหม คุณผู้ชมประนีประนอมนะครับอย่าหนีนะครับเพราะคุณผู้ชมจำไว้เลยนะครับในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ไพ่รัตนะนะฮะในฐานะที่ฝั่งไพ่รัตนะ การที่เราเป็นหนี้เป็นสินเขาแล้วเราคิดว่าเราจะไม่จ่ายเขาอะผมบอกเลยหากินไม่ขึ้นนะครับ แล้วผมเจอมาเยอะทุกเคสผมบอกเป็นหนี้รีบเคลียร์ถ้าไม่มีเคลียร์ยกหูเวลาเขาโทรมารับโทรศัพท์เลย รับเลยแล้วบอกเขาเลยเขาจะดุจะว่าจะอะไรเงี้ยรับเลยลูกหนี้เราก็เหมือนกันส่งคลิปไปให้ฟังเลยบอกว่าเนี่ยใครติดหนี้ราศีตุล ทางเขาก็ทำมาหากินไม่ขึ้นเหมือนกัน บอกเขาแบบนี้ถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าหนี้อยู่เพื่อนฝูงยืมตังเราเนี่ย นึกออกไหมฮะเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่ทำงานยืมตังเราไม่ใช้เราอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยส่งคลิปนี้ให้ฟังบอกเฮ้ยเนี่ยแม่ง ไอ้หาเราเนี่ยเกิดราศีตุลเนี่ยหมอดูเขาบอกเนี่ยเองติดหนี้ค่าเนี่ยเองหากินไม่ขึ้นนะ คุณผู้ชมส่งคลิปนี้ไป ให้เขาฟังแล้วมันเรื่องจริงครับผมดูดวงมาเป็นพันคนแล้ว ฉะนั้นเขาก็ต้องใช้ เราไม่มีจ่าย นะครับเราต้องเคลียร์ต้องประนีประนอมอย่างน้อยสามร้อย ห้าร้อยให้เขาเถอะครับคุณผู้ชมบอกเขา นึกออกไหมฮะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยหายจากการติดขัด เรื่องที่สาม คุณผู้ชมระวังเรื่องคำพูดและการเจรจาให้ดีนะครับชาวราศีตุลนะฮะฉะนั้นคำพูดเป็นนายนะครับเวลาเราพูดอะไรไปชาวราศีตุลเป็นราศีที่พูดตรงๆอยู่แล้วไม่อ้อมค้อมยิงตรงเลย นึกออกไหมฮะเป็นคนไม่อ้อมค้อมพูดอะไรก็พูดตรงๆแต่ครั้งนี้นะครับการพูดตรงๆของคุณผู้ชมมันก็เป็นข้อดี นึกออกไหมฮะอย่างน้อยพี่เป็นคนตรงๆมีอะไรพี่พูดเลยอีฉันเนี่ยเป็นคนตรงๆนะเธอนะฉันมีอะไรฉันพูดเลย และเผอิญเราพูด แรงเกินไป บางทีคนเขาก็ไม่ชอบคำพูดที่ตรงๆกับเราอ่ะ ฉะนั้นปณีประนอมนะครับดีที่สุดเมื่อไพ่พระเทวทัตเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลแล้ว นึกไว้ในใจเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของชาวราศีตุล เดือนนี้นะครับคุณผู้ชมปณีประนอมดีที่สุดเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วจะผ่านพ้นจากอุปสรรคครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับไพ่ใบที่สามวัดเล่งเน่ยยี่ คุณผู้ชมครับ วัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยเป็นตำแหน่งนะฮะที่ดีที่สุดในกรุงเทพเลยนะครับจะอยู่ในช่วงลำตัวของมังกรครั้งนี้นะครับใครดวงตกดวงเสียนะครับนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมรู้ว่าเอ้ยเราทำมาหากินไม่ค่อย work เลยช่วงนี้ทำไมเงียบจัง คุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่ง ชาวราศีตุลนะฮะ ไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่ข้างหน้าเนี่ยจะมีองค์พระสังกัจจายศักดิ์สิทธิ์ขอโภคทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็น เงินทองหรืออาหารการกินขอให้ข้าพเจ้ามีความบริบูรณ์ในโภคทรัพย์ในทุกๆด้านพอเสร็จเรียบร้อยแล้วตำแหน่งนี้ชื่อว่าตำแหน่งห้องยาวัดเล่งเน่ยยี่ ชาวราศีตุลไปหยอดตู้บริจาคสักนิดหนึ่ง นะครับใครมีกำลังนะครับไปหยอดตู้บริจาคที่วัดเล่งเน่ยยี่ให้เท่าอายุ ชาวราศีตุลนะฮะ ไม่ว่าเราจะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบ คุณผู้ชมไปหยอดตู้ห้องยา แล้วอธิษฐานว่าขอให้การทำบุญเนี่ย ที่ห้องยาวัดเล่งเน่ยยี่ครั้งเนี้ยให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพและ ร่างกายที่แข็งแรงทำกิจการงานใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมทำแบบนี้ขอแบบนี้ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะเดินทางได้ไหว้ศาลเจ้าจีนใกล้บ้านของคุณผู้ชมครั้งนี้ไปหยอดตู้หน่อยบางคนไม่เคยเข้าเลยนะแต่บอกว่าอาจารย์นี่นะฉันเนี่ยนะดูไพ่รัตนะของแกนะอีตาหมอดูนะ ฉันเนี่ยไม่เคยเข้าศาลเจ้าจีนเลยเพราะฉันฟังแกพูดนะแม้ฉันไปหยอดนะสามสิบบาทห้าสิบบาทนะกลับมานะอีลูกชายฉันมันไม่เคยโทรหาฉันเลยนะปีสองปีอยู่ๆมันโทรมาคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าแล้วแล้วแล้วคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะหรือน้ำมันนวดจีนเขาจะเรียกว่าน้ำมันนวดอาแปะน้ำมันนวดอาเจกอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนึกอยู่ในใจเนี่ยประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะโอ้ยเราเราตื่นมาแล้วเราปวดหลังอ่ะเราจะทำจะจะหาไอ้ยาเนี่ยไอ้น้ำมันนวดตาอาแปะตาอาเจกเนี่ยเขาไม่มีขายแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะมันจะไปหาที่ไหนวะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญคุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยแหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าถ้าใครอายุเยอะๆนะครับสักสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอ่ะ และและเคยได้ยินไอ้น้ำมันนวดตัวเนี้ยนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตได้กลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับผมแนะนำเลยและเรามีตะกร้าไว้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครไม่สะดวกเรื่องการโอนเงินเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับนะครับลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมันเมื่อยไปวัดวาอารามขึ้นบนไดสูงๆอะไรเงี้ยมันปวดขาพกติดตัวไว้นะครับผมบอกเลยว่า น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือน้ำมันนวดตาอาแปะเนี่ยวันเนี้ยกลับมาแล้วเอาไปถวายพระก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของเป็นเป็นคนชอบทำบุญจริงๆนะฮะแล้วก็ท่านมาฟังไพ่รัตนะก็ให้การสนับสนุนเรานะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้อย่าพลาดปีใหม่แล้วให้เป็นของขวัญกับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ปฏิบัติสมาธิ ใบ ที่สองทำบุญกับบิดามารดา ใบ ที่สามทำความสะอาดหิ้งพระ แม่โว้ยชาวราศีตุลคุณผู้ชมเอ้ยปฏิบัติสมาธิครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าได้พลาดชาวราศีตุลเป็นราศีที่สวดมนต์เก่งนะครับแล้วเสียงดังเวลาสวดเนี่ยหลายคนที่ผมรู้จักนะครับเวลาสวดหรือไปทำบุญเนี่ยเพราะว่าทุกเดือนนะคุณผู้ชมนะผมก็จะมีแม่แม่พ่อพ่อนะฮะพี่น้องเพื่อนฝูงก็จะรวมกลุ่มกันเขาก็จะไลน์มาหาผมอาจารย์อาทิตย์นี้อาจารย์จะไปไหนเดี๋ยวอีฉันไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับก็จะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมสังเกตหลายท่านดูดวงกับผมนะชาวราศีตุลสวดมนต์ดังสวดดังมากสวดไปเลยครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเราไม่ไปรบกวนข้างบ้านก็พออย่างน้อยๆเทวดาสิบหกชั้นฟ้าเทวดาสิบห้าชั้นดินเหล่านางฟ้าครุฑยักษ์คนทันนาคเมื่อเขาได้ยินบทสวดจากคุณผู้ชมเขาก็จะมาร่วมสวดมนต์กับคุณผู้ชมทำให้บ้านเรือนบริษัทห้างร้านหรือออฟฟิศต่างๆเกิดพลังงานดีๆพอสวดมนต์ครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนั่งสมาธิหน่อยนั่งอยู่กับลมหายใจเจริญสติให้มั่นหายใจเข้าให้นึกถึงคำว่าพุทธหายใจออกให้นึกถึงคำว่าโธคิดอยู่แค่นี้นะครับอยู่กับลมนั่งสักหนึ่งนาทีเสร็จเรียบร้อยแผ่บุญบารมีจากการทำทานจากการสวดมนต์จากการนั่งสมาธิให้เหล่าเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเหล่าเทพเทวาทั้งหลายญาติผู้ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรคุณผู้ชมทำตามนี้เลยทำง่ายๆเสร็จเรียบร้อยขอพรเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงเอื้ออำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเป็นมงคล ไพ่ใบที่สองทำบุญกับบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่ใครยังอยู่คุณผู้ชมพาไปทานข้าวนะนวดขานวดมือนวดเท้าเท่าหน่อยนึกออกป่ะเอาน้ำมันอาเจกผมก็ได้นะฮะเนี่ยนะครับไปนวดท่านหน่อยซื้อให้ท่านไปดูแลท่านใครไม่สะดวกนะครับคุณผู้ชมไม่สะดวกเดินทางอยู่ละคนละจังหวัดฟังคลิปของผมนี่แล้วยกหูเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ กินข้าวหรือยังวันนี้นะคุณผู้ชมยกหูโทรศัพท์หาแกหน่อย บางทีคนแก่แกคิดถึงเรานะ นึกออกไหมฮะโทรหาเลยฟังเสียงผมวันนี้โทรหาแกหน่อยแล้วถ้าใครอยู่บ้านกับท่านนะครับหรือมีโอกาสได้เดินทางหนุนดวงค้ำดวงหน่อยมะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนสักนิดหนึ่ง เปลี่ยนปลอกหมอนสักนิดหนึ่งเอาผ้าปูที่นอนเอาปลอกหมอนเอาผ้าห่มเนี่ยไปซักให้สะอาดแล้วเปลี่ยนใหม่ๆหอมๆให้ท่านสักนิดหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมก็อธิษฐานอยู่ในใจน้อมจิตไปขอให้การดูแลคุณพ่อคุณแม่ครั้งนี้โปรดจงช่วยหนุนดวงค้ำดวงชะตาให้แก่ข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้ทราบถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่แล้ว คุณผู้ชมทำแบบนี้นะฮะ ตั้งใจทำราศีตุลไม่ต้องกังวลสิ่งใดทำง่ายๆใบที่สามทำความสะอาดหิ้งพระโอ้โห อันนี้ก็ทุกราศีเหมือนกันนะครับเกือบทุกราศีไพ่ทำความสะอาดหิ้งพระ ชาวราศีตุลปีใหม่แล้วเข้ามาเดือนกุมภาแล้วใครอยู่คอนโดอยู่บ้านนะครับทำความสะอาดหิ้งพระหรือยังฟังคลิปผมเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือจะฟังอีกหนึ่งรอบหยิบ ผ้าสะอาดขึ้นมาเช็ดให้หมดเลยหิ้งพระที่อยู่ที่บ้านอย่าให้มีฝุ่นแม้แต่เศษมิลเดียวคุณผู้ชมทำเลยครับตั้งแต่วันนี้ประตูมหาสมบัติประตูโชคประตูลาภได้เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลแล้วครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้ชาวราศีตุลพิมพ์คำว่าราศีตุลให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขอนำกุศลผลบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีตุลทุกท่านครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหทเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภางกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงขวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเท ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเร ติ